ก็กราบสวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องโอมสตูดิโอนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ให้ดูนะครับ วิธีการเอาชีวิตรอด ของโอมสตูดิโอจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกก็จะหาวัตถุดิบไปสร้างบ้านก่อนนะครับ อ่า ตีไปเลยครับ ผมก็จะหาวิธีการสร้างบ้านก่อนนะครับ โอ้ย มันจะไปไหนเนี่ย เอ้ยจะกระโดดไปไหน เอา ตีตี นี่ก็จะมืดแล้วนะครับ ผมก็ต้องรีบ เดี๋ยว เจอตัวอะไรมันจะมาฆ่านะครับ มันจะมืดแล้วนะครับทุกคน ทุกคนเห็นนู่นไหม มันคือตัวอะไร แกะนี่ แกะจ๋า แกจะไปไหน เอาติดอะไรอะ เอ้ย นี่แล้ว แกอย่าฆ่าฉันนะ แกอย่าฆ่าฉันนะ แกหันหน้ามานี่ก่อนเจ้าแกะ แกจะมองหน้าฉันทำไม แล้วแกจะหนีฉันทำไม ไม่เอา ฉันกลัวตาย ฉันกลัวตาย เพื่อนๆช่วยฉันด้วย เพื่อนๆรีบมาช่วยฉันด้วย เอา ผมจะขึ้นยังไงเนี่ย มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อ้าว เฮ้ย อย่านะ เอามองไม่เห็นนะ เอากำ มึงอยู่ไหน โอ้ย เจ็บ เจ็บจุงเบย ไอ้เชี่ยนี่เอง ไอ้ธนู ไอ้เจ้าผีบ้าใบ เอาฆ่ากูแล้ว ไอ้งามไส้ ผมตายแล้วไหมครับ เห็นไหมทุกคน ผมสร้างบ้านไม่ทัน โอ้ย มืดเดี๋ยวไอ้จังเลย เอ้ย เอ้ย เดินนี่ ทำไม ทุกคนเห็นผมไหม ผมจะไป ผมจะว่ายน้ำไปดูปะการัง โอ้ย ค่ำคืนนี้ ฟ้านั้นช่างสวยซะเหลือเกิน ก็ผมจะ เอ้ย เสียงอะไร เดี๋ยวเจอกูไอ้ผีบ้าใบ้ ไอ้เหี้ย โอ้กราบขอโทษในคำหยาบด้วยนะครับ เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่นะครับ แต่ อายุเยอะแล้วครับ เลยดูแก่ครับ โอ้ยทำไมมันมืดจังทุกคน ผมอยากให้มันเช้าแล้ว เฮ้ย ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย อืม อืม แป๊บนึงนะทุกคน เราขอนี้ก่อน เราขอสร้างบ้านก่อนทุกคน มันมืดจังอะ โอ้ย ปวดหัวจริงๆ เจ้าแกะน้อย ฉัน ฉันเริ่มหิวข้าวแล้ว ข้าจะมาทำวิธีการเอาชีวิตรอด หาเห็ดกินเลี้ยงตัวเองไปก่อนก็ได้ เออ เอาใช่เห็ดไหม เออ เจ้าเห็ด เอาไอ้เจ้า เอาไม้แก้ว ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้หลอดเลือดลม มึงจะมาทำไมเนี่ย เออ ดูว่าทุกคนว่ามีอุปสรรคขนาดไหน วิธีการเอาชีวิตรอดของผมในรูปแบบ Minecraft นะครับ ก็ผมตอนนี้มันมืดผมหาทางทางไม่เจอ เอาไงดีไฟฉายผมก็ไม่มี ผมจะไม่ตัดนะครับ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าผมเล่นยังไงใน Minecraft นี่ก็เริ่มเช้าแล้วนะครับ ไอ้ธนู ไอ้บ้า ไอ้บ้า จะมาทำไม ข้ากลัวแล้ว ไม่อยากตายแล้ว เฮ้ย กินก่อน อ้าว เฮ้ย อย่าวิ่งตามติ อ๋อ เรากินหญ้านี่หว่า นึกว่าอะไรลืม นี่ก็เริ่มจะเช้าแล้วใช่ไหมครับทุกคน เออ เฮ้ย ทำไมน่ะ เออ เราลุกตีกระโดดตี มึงรอเลยเนี่ย เอ้า โคตรมึนเลยวะ อะไรมันอยู่ข้างบนเนี่ย มันไปไม่ได้หรือมันติดอะไร เออ นี่ไง ผมเจอที่สร้างบ้านผมละตรงนี้แหละ ผมจะสร้างบ้าน เดี๋ยวค่อยสร้างนะครับ แจ๊ะ แจ๊ะ ผมก็บ้านเล็กๆนะครับ เป็นบ้าน บ้านสวยที่สวยสำหรับผมนะครับ ผมก็ว่าเช่นนั้นว่ามันสวยสำหรับผมจริงๆนะครับ นี่ผมก็จะสร้างบ้าน นี่บ้านงบสองหมื่นภายในสองหมื่น อ่า เอ้ยจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยถอยหลังมา เอ๊ะ ทำไมมันไม่เช้าสักทีครับทุกคน อ่ะ โหลดมาเล่นกับผมไหมครับทุกคน อื้อหือ มันยังมืดอยู่เลย เอาไงดีทุกคน เออเออเออมันมาแล้ว ข้าขอมุดรูหนีก่อน หนีเจ้าก่อน เดี๋ยวจะ โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้ากระมังถังแตก อ้าว ตายอีกแล้วครับทุกคน ยูวิน ยูเดส โอ้ย เมื่อไหร่มันจะเช้าสักที อยากให้มันเช้าสักที มันไม่เช้าอ่ะ ทุกคน มันมาอีกไอ้นี่ ไอ้ขยะเปียก วิ่งก่อน วิ่งก่อน หนี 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 เพื่อ ผมจะฆ่า ผมไปปะทะมันกันเลย ไอ้ซอมบี้ มึงมา มึงมา มึงอยู่ไหน ไปเดี๋ยว เจอสักหน่อยเรา อยู่ไหนเนี่ย มา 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 โอ้ย มึงจะฆ่าจำเหี้ย ขยะเปียก ไอ้ขยะมูลฝอย โอ้ย มีทั้งอะไรเนี่ย หมาป่า เอ้ย สิงโต แมงมุม แมงมุมขยุ่มหลังคา มึงไปตีกับไอ้ธนูไป ไปช่วยกูหน่อย ไปผีอ่ะ มึงไปช่วยไป ไปฆ่ากัน ไอ้ระเบิดมา ไอ้ ไอ้ ไอ้เตาแก๊ส ไอ้เตาแก๊สมา ขอ ขอขุดบ้านนี้ ไอ้เตาแก๊สมา ยอม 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 เอ้ย ลงไปดิ เออ ไอ้เตาแก๊สมา ขอหนีก่อน โอ้ย อะไรเนี่ย อ่า ปลูกบ้าน ฉบับโอมนะครับ ฉบับของโอม เอาดิ เฮ้ย อย่าบอกนะเช้าแล้ว โอ้ยังนี่ว่า โอ้ งง เกมกระตุกนิดหน่อย เอ้า อะไร งง ทำไม เอ้ย อย่าเพิ่งทักมาเพื่อน เพื่อนๆ เรากำลังสตรีมอยู่ ไปดูดิ มันไปกันยัง ไอ้ขยะเปียกมูลฝอยไปกันยัง มา มา เอ๊ะ ไอ้นี่เนี่ย เอา เนี่ย ไอ้เตาแก๊ส ไอ้เตาแก๊ส มึงโดนกูตี ไอ้เตาแก๊ส มึงมานี่ ระเบิดมา ตุ้ม ตุ้ม อ่ะ มึง มึงมา บวกจะบวกกูไหม ยาก ไอ้น้อง ไอ้น้องรักยาก เอา เฮ้ย อย่า อย่ากระโดดลงมา ไอ้เหี้ย โอ้โห แทบระเบิดเลยกู ขยะมูลฝอยตายไปแล้ว อ่า คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการสร้างบ้านแบบ แบบมีมัมมี่อ่ะ เอาง่ายๆ บ้านแบบโง่ๆอ่ะ สร้างแบบโง่ๆทุกคน เอาหลังเล็กนะ งบสองหมื่น เนี่ย มันเป็นอะไรของมันเนี่ย แม่งชอบมึนโทรศัพท์เนาะ ไปดิ แม่งโคตรมึนเลย อ่ะ ถอยหลังดิน้องรัก อ่ะ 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 สร้างบ้านแบบโคตรถูกอ่ะ ผมจะเป็นยู ยู ยู ยูทูบเบอร์นะครับ คนต่อไปของประเทศไทย นี่ บอกไว้ก่อนเลย มันทำการเช้าแล้ว โอ้ย เอ้ย สร้างบ้านก่อน เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว บ้านของช่องโอม YouTube โอม อ่า ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ในตำนาน ผมหวังว่าทุกคนจะกดติดตามผม แล้วผมก็เชื่อมั่นในตัวเอง ผมมีความเชื่อจากพี่ตูนนี่ เอ้า เป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว หาของก่อน หาของไว้กินเล่น เฮ้ย ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ตอนนี้ยูทูบเบอร์เรียนอยู่ อ่า ผมเชื่อนะว่าทุกคนจะกดกดติดตามผม และผมเชื่อว่าผมต้องทำ ไอ พี ต่อ เฮ้ย โทษนะครับ ต้องทำ อี พี ต่อไป ถ้ามีคนกดติดตามผมเยอะๆ ผมก็จะทำในแนวอื่น ในแนวฆ่าสัตว์ป่ามั่ง ผมก็อย่างนี้แหละ นะ เจอบ้านครับ บ้านจะบ้านจะเสร็จ บ้านจะเสร็จแล้ว เอา บ้านผมจะเสร็จแล้ว อ้าว ทำไมอ่ะ มันไม่ได้หรือ งง อะไรของเจ้าเนี่ย ถ้าจะมาปุ๊บก็โดดขึ้นมาเลย ได้ได้ มานี่ปุ๊บบ้านผมบ้านของผม ผม ผม ผมไม่เน้นอลังการครับ ผมเน้นแค่อยู่ อยู่เพื่อกัน monster ในเกมนี้มันจะมาฆ่าผมนะครับ ผม ผมก็กลัวมากที่มันจะฆ่าผม คิดว่าผมเป็นคนเก่งเหรอครับ ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมไม่ได้โหด อ่า ทุกคนว่าเกมนี้สวยไหม ไปดูสัตว์ป่าก่อน เจอแล้ว เจ้าจะหนีข้าทำไม อย่าหนีข้านะ นางธนูอย่ามา ข้าจะเล่นกับเจ้าคนนี้ เฮ้ย เอ็ง เอ็งหนีข้าเถอะวะ ข้ายังไม่หนี ข้าอยากกินต้นไม้ ข้าอยากกินต้นไม้ มันมานี่แล้ว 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 อย่า ไปกันเถอะเพื่อน เจ้าจะไปไหนกัน มาทำอะไรกัน เพื่อนเจ้าไปไหน หันหน้ามานี่สิ โอ้ โคตรหล่อเลยวะ อ่า ข้าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเจ้า ได้จ้ะ ได้จ้ะ แล้วจะเดินหนีทำไม ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ เอ้า แกจะไปไหนอะ ข้าจะไปกินหญ้าของข้าดิ เอ็งเป็นอะไรเนี่ย ฮึ อะไรนะ อยากโดนฆ่าเหรอ ไม่ไม่ไม่ เจ้าจะไปไหน เอ้า ขอหลุด เอ้า โชว์พลังภายในข้าดูเหรอ ไม่ใช่ แล้วเพื่อน แล้วเพื่อนเจ้าไปไหน เพื่อนเจ้าหนีไปแล้ว ข้าสงสารเจ้า ข้าสงสารเจ้าเหลือเกิน เจ้ามานี่ เออ เออ ตายดิ เออ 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 อย่า เพื่อนช่วยข้าด้วย เพื่อนช่วยข้าด้วย ไม่เอา ไม่ช่วย ตอนนี้ข้ามึนหัวหมดแล้ว แกไปไหน อย่าฆ่าฉันเลย อย่าฆ่าฉันเลย ปล่อยฉันมีชีวิตอยู่เถอะ อย่าฆ่าฉันเลย สงสาร สงสารข้าเถอะนะเจ้า ไม่ได้ ไม่ได้ เกมนี้มันต้องมีผู้แพ้ อ่า กินเนื้อแล้วหนึ่งอัน ก็แนวแนวนี้นะครับ ก็โอม อี พี หนึ่งนะครับ ก็ใคร ใครกด Subscribe กดถูกใจก็คือเป็นสปอนเซอร์ให้ผมเลยนะครับ เป็นยูทูบเบอร์แนวใหม่นะครับ ก็หวังว่าผมจะทำ อี พี สอง ต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ